ส่วนลูกนั้นไม่สนใจ พูดภาษาบ้านเราว่า ไม่เห็นหัวเลย แกก็เล่นของแกไป ทีนี้วันหนึ่งมีงานบ้านอยู่ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆโต๊ะนั้น แกก็ได้ยินเสียง แกอยากจะกินข้าว แกก็สมซานไปขอข้าวคนกิน งมไป บ้านใกล้ๆ เขาก็ทำให้ ชาวบ้านก็ไปบอกลูกว่าทำไม คุณปล่อยแม่คุณไว้อย่างนี้ เขาบอก ช่างแกเถอะ แกอยู่ของแกมาได้ มาตั้งนานแล้ว แล้ววันนั้นแม่ก็เป็นไข้หนัก เสียงดนตรี เสียงเครื่องขยายเสียงดัง แกเป็นไข้ โรคหัวใจด้วย โรคประสาทด้วย คิดถึงลูก แกก็งมไป ไปในวงไฮโล ไปถามว่า ลูกฉันอยู่นี่หรือเปล่า ถามอยู่ว่า เห็นลูกฉันไหม เห็นลูกฉันไหม ฉันกำลังเป็นไข้ ไปหาลูก ลูกนั่งอยู่ในวงไฮโล พอแม่มา เขาก็บอกว่า นั่นแม่ แม่เธอมาแล้ว แม่คุณมาแล้ว แกคลานออกไปเลย คลานจากวงไฮโล หนีแม่ ไปลี้ไปซุกอยู่ไม่อยากให้เห็น แกอาย แกบอกว่าแม่หนีแล้วจะมาเล่นต่อ ชาวบ้านเขาก็อเนจอนาจใจ ทุกคนเห็นเขาก็นึกสมเพชเวทนา แล้วแม่ก็พูดออกมาคำหนึ่ง สาธุ ลูกข้าพเจ้าเลี้ยงมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอย ตั้งแต่น้อยคุ้มใหญ่ ตั้งแต่เล็กจนโต ช่างไม่รู้จักบุญคุณเลย ชาวบ้านเขาบอก มันอยู่ตรงนี้ มันคลานไปนู่น มันหนีไปแล้ว แกบอกว่าสาธุ ขอให้มันตาบอด เหมือนกับแม่ของมัน แกพูดอย่างนี้ แล้วแกก็งม คลำทางกลับบ้านไปที่บ้าน ชาวบ้านเห็นนี่ เอือมระอา ต่อมาอีกไม่นานนัก นายคนนี้ก็เป็นไข้ปวดหัวโอ้ย ไม่รู้จะปวดยังไง ไปโรงพยาบาลเพื่อนเขาเอาไป หมอเขาเยียวยารักษา ปวดจนตามืด ตาบอดเหมือนกัน ทุกวันนี้ตาบอดเลย บุญคุณของพ่อของแม่นี่สำคัญมากๆ บาปเอามากๆ ผู้ใดไม่เชื่อพ่อแม่ ผู้ใดทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจ เหมือนนายคนนี้